ทีนี้เราเห็นแล้วว่ามันทำอะไรได้เราเห็นแล้วว่ามันมีคนสนับสนุนนี่คำถามถัดไปครับถ้าเราจะเริ่มเราต้องทำยังไงบ้างครับ อยากศึกษา HTML5 requirement ในการศึกษานี่เป็นไงอยากเรียนสอบถามท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ครับ
นะคะ
มือใหม่เลยครับผมมือใหม่ครับอยากจะเรียน HTML5 ครับต้องเริ่มยังไงดีครับ
คืออย่างตอนนี้นะคะมีหลาย ๆ เว็บไซต์นะคะก็เริ่มสอนนะคะอย่างของคุณกระปามตัวนี้นะคะก็มีเขียนในส่วนของบล็อกต่างๆเนี่ยในการให้ความรู้ในส่วนของ HTML5 จริงๆ ถ้าตอนนี้ search ไปเนี่ยนะคะก็จะมีว่า มี HTML5 tutorial นะคะมีหลาย ๆ เว็บไซต์เนี่ยนะคะได้โพสต์เกี่ยวกับ content นะคะของ HTML5 เอาไว้ด้วยนะคะรวมถึงของประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะก็คือในส่วนของ Software Park นะคะก็มีในตัวของการ train นะคะในตัวของคอร์สของ HTML5 นะคะนี่ก็เป็นจุดเริ่มอันหนึ่งนะคะในการที่เราจะเข้าไปยังมีเว็บไซต์นะคะW3 นะคะ W3 Schools อะไรพวกนี้นะคะ HTML5 ก็จะมีในตัวของ content ให้เราไปเริ่มศึกษานะคะรวมทั้ง e-book ต่างๆนะคะตอนนี้ก็ออกมาให้เริ่มแล้วนะคะ Tools นะคะมี Tools หลากหลายเลยนะคะในการช่วยเราในการพัฒนานะคะ
ลองยกตัวอย่างเครื่องมือใช้ในการช่วยเขียนหน่อยสิครับ
ค่ะคือtool ที่มีให้นะมีหลากหลายรูปแบบนะคะท่านใดใช้ Notepad Notepad ก็เขียนได้นะคะ Notepad ของเครื่องเราใน Windows นี่เลย หรือท่านใดใช้ตัวอีกอันหนึ่งที่ใช้เขียนเนี่ยก็คือเป็น CS6 Adobe นะคะ Adobe CS6 ในตัวนี้นะคะก็เขียนง่ายนะคะใช้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ Notepad โอเคเมื่อกี้อันนี้ Adobe CS6 ราคามันฟ้ากับเหวเลยนะครับ แล้วการใช้พวกเครื่องมือพวกนี้มันจะอำนวยความสะดวกให้เราในแง่ไหนบ้าง
ค่ะจริงๆ tool อย่างที่บอกไปอย่างบางคนใช้ถ้าใครเขียนไปใช้ Microsoft Visual Studio .NET นะคะ .NET ก็เขียน HTML5 ได้ ใครอยู่ค่าย Java ทำ Eclipse นะคะเขียน Eclipse ตัวนี้ก็จะมี tool ช่วยเราในการเขียนนะคะอย่างถ้าเราไม่ใช้ tool คุณใช้ Notepad ไปนะคะหรือจริงๆแล้วNotepad เองก็เขียนง่าย เราเพียงแต่ว่าเราระบุในส่วนของ tag นะคะให้ถูกต้อง
ก็คือต้องแม่นแม่นแท็กนิดนึง
ต้องแม่น tag จำให้ได้ อันนี้
จำ syntax ให้ได้จำ tag ให้ได้
แล้วห้าม เขียนผิดนะคะหรือถ้าเป็นในส่วนของtool ที่มี มันก็จะมีการตรวจให้เรานะคะรวมทั้งตัวของเว็บตัวเบราว์เซอร์เนี่ยนะคะเขาก็เป็น plugin ในตัวของเบราว์เซอร์เอามาช่วยเราในการเขียน ไม่ว่าจะเป็นพวก Chrome นะคะ Google Chrome เบราว์เซอร์ของที่เรา run เองนี่แหละ มันก็จะเข้ามาช่วยเราในการตรวจสอบได้ ถ้าใครที่ใช้ Google Chrome สังเกตว่าตรงเบราว์เซอร์เนี่ยนะคะฝั่งขวามือจะมีรูปในส่วนของ Tool ใช่ไหมคะก็คลิกไปที่ Developer Tools นะคะ Software Developer Tools ตรงนั้นก็เข้าไปเขียนโค้ดให้เบราว์เซอร์มัน run อันนี้ก็ได้เลยนะคะถ้าใช้ CS6 อันนี้นะคะก็คือเป็น tool ตัวหนึ่งเอาไป deploy เนี่ยเอา เอาไปเขียนบนเว็บนะแล้วก็เอาไปทำงานนะคะได้ในส่วนของมือถือนะคะใน mobile application ค่อนข้างจะสะดวกนะคะเขียนเว็บแล้วก็เอาไป deploy บนแพลตฟอร์มต่างๆอันนี้ก็จะเป็น tool ส่วนหนึ่งที่มีให้
มีท่านไหนเสริมไหมครับ
ครับผมก็ต้องขอเสริมจากที่อาจารย์บอก tool ที่ช่วยเขียน HTML ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า จะใช้ tool เขียนเกมได้เลยไม่ใช่ครับคือมันแค่สร้าง tag มาให้เราที่เหลือคือเราเป็นคนเขียนเองครับคือพิมพ์เองทุกอย่างคือมันไม่ใช่เหมือนอะไรว่าเหมือนแฟลชที่เราแบบลาก ไอคอนจืดๆมาใส่เสร็จ
อ๋อไม่ใช่กราฟิก
ไม่ใช่ครับคือคุณต้องกดเข้าไปหน้า view code แล้วก็พิมพ์เองสรุปก็คือ tool อย่าง Adobe อย่างเงี้ยมันแค่สร้าง tag สมมติว่าจะสร้างเกมตัวหนึ่งก็สร้าง tag Canvas ขึ้นมา2บรรทัดประมาณ20คำแค่นั้นเองนั่นคือ HTML5 ที่เหลือก็คือเป็นตัวสคริปต์
อย่างที่บอกว่าต้องเอา JavaScript มาเขียนควบคู่กันด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับคือนั่นคือออกมาจากสมองเราเลยนั่นหมายความว่า คุณไม่ต้องรู้ว่า HTML5 เนี่ยมันเขียนยังไงแต่ต้องรู้ว่า JavaScript มันเขียนยังไง
เรียกว่าต้องเอามาประกบร่างกันให้ได้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วทีนี้อยากจะ โปรเจกต์ HTML5 ที่มันพัฒนากันนะให้มันเป็นเว็บแอปดีๆเนี่ยตอนนี้แต่ละท่านได้มีแอบได้ลองทำกันบ้างไหมฮะเคยลองเอามาทำอะไรกันบ้างครับ
เดี๋ยวเปิดสไลด์ของผมนะครับ เดี๋ยวผมมีมาโชว์สักประมาณ 3-4 อัน
โอ้โห
ก็เดี๋ยวเริ่มจากสไลด์แรกเลยครับก็คืออย่างเงี้ย ถ้าเป็น HTML5 ก็คือมันจะมีพวก tag เนี้ยพวก tag number พวก tag อีเมลพวก tag telephone อย่างเงี้ยเช่นถ้าสมมติว่าความสะดวกของมันก็คือถ้าเราใช้ในมือถือมันจะเลือกคีย์บอร์ดให้เราเองเลยโดยที่เราไม่ต้องไปสลับแป้นพิมพ์
อ๋อ
ใช่ครับ
เพราะทุกทีนี่คือแบบว่า เวลาในช่องพวกนี้ถ้าเกิดว่าเรากรอกช่องปกติคีย์บอร์ดก็จะเป็นคีย์บอร์ด default เลย
ใช่ครับ
แต่นี่คือถ้าเป็น Android ก็จะแบบว่ามีการเลือกคีย์บอร์ดที่เหมาะสมกับ field ต่างๆมาให้ผู้ใช้งานก็จะสะดวกมากขึ้น
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ แล้วถ้าเป็นแบบ เนี้ยถ้าเป็นในเบราว์เซอร์ครับ
พวกฟอร์ม
มันก็จะมีฟอร์มพวกอย่างตัวที่แสดงเป็นตัวแสดงเลย week เราไม่ต้องเลือกช่วงเวลาว่าเลือกจับเขาเรียกว่าอะไรลาก cursor อะไรเงี้ย
ครับ
มันจะมีเลือกได้เองเลยจะเลือกช่วงเวลาเลือกวันที่อะไรเงี้ยครับนี่คือเป็น tag ของ HTML5 ที่มันติดมา
นี่คือไม่ต้องเอาอันนี้ไม่เกี่ยวกับ JavaScript
ไม่เกี่ยว
คือแบบเอา feature ตรงๆมาแปะโป้งแล้วก็ปุ๊บดึงมาเป็น
ใช่
field นี้ได้เลยโอ้โหประหยัดเวลาโคตรละ
ใช่ เนี่ยครับคือเวลาเขียนก็จะมี type แล้วก็มี type แล้วก็ระบุเข้าไปมันก็จะแสดงให้เราเลยอ่าฮะ
รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วย
ใช่ครับ
โอ้ดีมากเลยครับ
นี่เป็นความสบายของนักพัฒนาแล้วก็ของผู้ใช้ด้วย
พูดถึงนักความสบายนักพัฒนาเมื่อวานนี้ นักพัฒนาคนหนึ่งครับคุณสิริพรพันธ์วิไลหนูเนยฮะเขาเป็นนักพัฒนาแอปที่ส่งแอปไประดับโลกแล้วเขามีคติประจำใจครับ ความสุขสบายของ user คือความทุกข์ทรมานของ developer ครับ คือยิ่ง user สบายเท่าไหร่นะ developer ยิ่งทรมานเท่านั้นนะฮะ
ก็สำหรับ นักพัฒนาครับตัวนี้เป็นเว็บไซต์ที่ผมใช้เวลาเขียน สมมติว่าเราจะใช้ฟีเจอร์
caniuse.com
ใช่ครับเนี่ยฟังดูครับที่พอ
อ่ะ
นะครับอย่างเช่นเราจะใช้
คือฉันใช้ได้ไหม .com
ใช่อย่างเช่นเราจะในนี้ผมเรียกมาเป็น drag and drop ก็คือเหมือนลากลากแล้วก็วาง ผมจะทดสอบผมจะอยากรู้ว่าจะใช้ฟีเจอร์เนี่ย
บนเบราว์เซอร์ต่าง
เบราว์เซอร์ต่างๆตัวไหนรองรับบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ๆอ๋อ นี่คืออยากรู้ว่าฟีเจอร์ Drag and Drop ของ HTML5
ใช่
มันใช้บนเบราว์เซอร์อะไรได้บ้าง
ใช่ครับ
รวมถึงสามารถ search หาฟีเจอร์อื่นๆได้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้
ต่อไปก็ ตัวนี้เป็นเว็บแพลตฟอร์ม .org เป็นเหมือนฐานข้อมูลของเป็นเหมือนวิกิพีเดียของการพัฒนา HTML5
เอาใช่ที่บอกว่าจะมีบรรดาสปอนเซอร์ทั้งหลายแหล่
ใช่ครับที่เป็นสปอนเซอร์ที่เขาสนับสนุนเว็บไซต์นี้อยู่ใช่คือในช่วงแรกๆจะเน้นไปทางพวก
โครงการนี้
JavaScript แล้วก็ CSS3 นะครับนี่เว็บนี้เพิ่งเปิดตัวอะไรก็เข้าไปอ่านดูได้ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆว่าใช้งานยังไงอะไรยังไง
เหมือนวิกิพีเดียของวงการ web developer
ใช่ครับแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
โอ้นี่เว็บนี้ดีมาก แต่ภาษาอังกฤษนะครับ
ครับผม
ถ้าไงก็ให้แนะนำให้หาแฟนฝรั่งก่อนแล้วค่อยเข้าไป ให้เขาแปลให้เรานะ
อย่างเว็บนี้ก็เป็นไม่ทราบว่ามีใครเคยเข้าเว็บนี้ยังครับ
โอ้เว็บนี้ผมจำได้ครับมันกวนส้นตีนที่สุดเลยครับ
ลองกดเข้า URL นะครับ เว็บนี้จะเป็นเหมือน
ลองเข้าเว็บนี้ดูนะฮะ
กดเข้าตรง URL ด้านล่างเลยครับ
แต่ถ้าให้ดีต้องใช้ PC เข้าใช้ iPad เข้าไม่ค่อยรู้ครับ
คือมันเป็นเว็บที่บอกว่าจะบอกว่าหาเหตุผลของ iPhone 5 ที่ดีกว่า Android ประมาณนั้น
เราคลิกเข้าเว็บดู
รอสักครู่นะครับ
นี่มาแล้ว
ครับแล้วก็
อยากเห็นได้ผลนะกดเห็นได้ผลดูกด
C
เอาเมาส์ไปชี้ฮะเอาเมาส์ไป
ชี้ตรง
ชี้ตรง see the reason อ่ะ ก็จะรู้ว่า
คือคอนเซ็ปต์ก็จะบอกว่ามันหาเหตุผลไม่เจอเลย คือไม่รู้ว่าดีกว่ายังไงอะไรประมาณนี้ นะครับตัวนี้ก็เป็น HTML5 ตัวนี้จะเป็นปุ่ม button เฉยๆนะครับแต่ว่า
ลอยมา
จะเคลื่อนที่โดย JavaScript เวลาเมาส์มาอยู่ใกล้ๆก็จะเด้งหนีเด้งหนีอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกเว็บหนึ่งครับกับสไลด์ครับ
เอาเมาส์เรายังงงนะฮะ
คนควบคุมยังสนุกอยู่ อย่างเว็บนี้จะเป็นเว็บที่ เกี่ยวกับโครงสร้างของมนุษย์ครับ biodigitalhuman.com นะครับเว็บนี้จะใช้ HTML5 แล้วก็ WebGL นะครับ
WebGL ก็เป็น มาตรฐานการขึ้นโมเดล 3 มิติในวงการเว็บไซต์
ใช่ครับ ลองเข้าเว็บนี้ให้ดูนะครับด้านล่างครับเว็บนี้จะเป็นเหมือนโครงสร้างมนุษย์เป็นเหมือนภาพอย่างนี้เลยครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆส่วนประกอบกระดูกชิ้นนี้เรียกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ มีแบบไม่ต้องลึกขนาดนี้ไหมเอาแค่ไม่ต้องเห็นเสื้อผ้าก็พอ
โอ้
เอ
เดี๋ยวไปสไลด์ต่อไปเลยก็ได้ครับ ครับ
เมาส์มันพยายามจะไปหานี่ให้อยู่
อ๋อ
นะ
นะครับ
Yes ครับ yes yes นะเราคนไทยเราเป็น next generation นะฮะเห็นอะไรก็ไม่รู้นะ yes ไว้ก่อน ถึงได้ติดมัลแวร์กันยุ่มยำทุกวันนี้
ต้องล็อกอินก่อนนะครับ
เอาละสิต้องล็อกอินด้วยงั้นช่างมันนะครับ
ช่างมาครับ
เอากลับไปที่บ้านดูกันนะจด URL ไว้นะฮะ biodigitalhuman.com
จดไว้ก็ได้เดี๋ยวจะมีสไลด์แจกครับเดี๋ยวกดเข้าไปในสไลด์ได้เลยแล้วก็กลับไปสไลด์อีกนิดนึงครับ
ครับ
ข้ามไปเลยก็ได้
โพลีกอน
อย่างเว็บนี้แล้วกันครับกดเข้าไปอย่างเว็บนี้ใครเคยเห็นตอน
อันนี้
Google ปีไหน ปีที่น่าจะเป็นปีที่แล้วที่เป็นแบบตัว Google Doodle ที่แบบ
อ๋อ
ลองเอาเมาส์ไปใส่อย่างนี้ฮะคือมันจะเป็นเหมือน JavaScript ตัวหนึ่ง
ให้เราสร้างข้อความแล้วมันจะกลายเป็นลูกโป่งแล้วมันก็จะแตกๆลอยๆได้
ใช่ครับใช่ครับ ลองกด Ctrl แล้วก็ตัว U เลยครับ นะครับนี่จะเป็นโค้ดของมันเลื่อนลงมานะฮะตรงนี้ เลยละจะเห็นคำว่า Canvas ตัวนี้คือ HTML5 นะครับแค่ไม่กี่บรรทัดนั่นแค่นั้นเองที่เหลือเป็น JavaScript JavaScript จะอยู่ด้านล่างนะ ซึ่งบางคนคิดว่าเฮ้ยจะโม้กับเพื่อนเงี้ยเฮ้ยเขียน HTML5 เป็นวะแค่นี้ก็ได้แล้วนะฮะจริงๆคือ
เอา canvas มาใส่ให้เป็นเหมือนกับสร้างเป็นพื้นที่
ใช่ใช่
ในการทำงาน
ใช่
ว่าเนี่ยคือ HTML5 แล้วที่เหลือก็ไปก๊อป JavaScript มาลงจบข่าว
ใช่ครับ
เลิกเลิกเลิกเราต้องพัฒนาแล้วภาษานี้
เพราะจริงๆตัวแท็ก Canvas มันคือเป็นเหมือนแท็กตัวหนึ่งที่ฝังอยู่ในตัวเบราว์เซอร์
ความสามารถของมันทำอะไรได้บ้าง
ก็คือ สามารถเขีย นพวกกราฟิกต่างๆพวกเส้นตรงพวกเป็นเหมือนแบบเหมือนโปรแกรม Paint
เหมือนกระดาษวาดภาพ
เหมือนโปรแกรม Paint ตัวหนึ่งเลยฮะ ซึ่งตัวที่จะวาดก็คือต้องใช้ JavaScript
มาวาดให้
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ประมาณนั้น ครับผม
กลับไปสไลด์ครับ
ก็น่าจะหมดแล้วครับก็จริงๆหลักๆตัวอย่างก็จะประมาณนี้ส่วนใหญ่ เว็บในไทยหลายๆเว็บเริ่มใช้แต่ว่าใช้แค่เป็นเหมือนเปลี่ยน doctype ด้านบนที่ยาวๆให้เป็น doctype สั้นๆแค่นี้ส่วนแท็กก็เป็นเหมือน
ก็
div span แท็ก p
คือว่าคือ
เหมือนเดิมครับ
ไอความซับซ้อนในเวอร์ชันเก่าที่มันต้องประกาศเยอะๆ
ใช่ครับ
ก็จะย่อลงให้มันง่ายขึ้นให้แท็กแต่ละแท็กมันมีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นอ๋อแล้วลดความซับซ้อนของแท็กแบบก้ำกึ่งกึ่งเมื่อก่อนออกไป
อย่างตัว tool เองมันก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะพัฒนาเว็บไซต์บนพื้นฐานของเวอร์ชัน4หรือเวอร์ชัน5อะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้าสมมติว่าเลือกเป็นเวอร์ชัน5มันก็จะสร้าง tag ทุกอย่างที่เป็นของเวอร์ชัน5เวลาเราจะลาก div ลากก้อนอะไรมาใส่มันก็จะวางโครงสร้างให้เป็นเหมือน เวอร์ชัน5เลย ถ้าเป็นเลือกเวอร์ชัน4มันก็จะเป็นของเวอร์ชัน4เลยครับประมาณนั้น
เอาละครับคุณก้าวปามสามารถกลับบ้านได้แล้วครับ ยัง <laughs> เมื่อกี้สไลด์จบอยู่คนเดียวท่านมีท่านใดจะเสริมอะไรต่อไหมครับ
คือความสามารถหลักๆที่เห็นได้ชัดเจน ถ้าเป็นเฉพาะ HTML5 อย่างเดียวนะครับ ก็คือความสามารถในส่วนของฟอร์ม เหมือนที่คุณปาล์มโชว์เรื่องของฟอร์มนะครับ
ฟอร์ม
การใส่ฟอร์มใส่ input มันสามารถที่จะ validate ข้อมูลด้วยตัวของมันเองได้ เช่น
เมื่อก่อนต้อง validate ด้วย JavaScript
ใช่ต้อง validate ด้วย JavaScript ตอนนี้เราใส่ที่ต้องกรอกอย่างเงี้ยบังคับให้คนต้องกรอก ถ้าไม่กรอกมันจะมีเอฟเฟกจากเบราว์เซอร์เองออกมา ว่าให้คุณต้องกรอกตรงนี้นะ
อืม
กรอกตรงนี้เอาตัวเลขเฉพาะกอไก่ถึงฮอนกฮูก0ถึง9ไม่เกิน 10 ตัวเท่านั้นอย่างเงี้ยสั่งได้จาก
อ่า
HTML5 ถึงแม้ว่าเราจะปิด JavaScript มันก็ยังทำงาน อันนี้ผมจะเรียกว่า HTML5 แต่ว่าถ้าแบบเปิดแค่ Canvas มาแล้วก็โน่นเลย Document Object Model JavaScript คุณก็ไปเรียนอันนั้นมาก่อนแต่มันยังไม่ใช่ HTML5 นะครับ
อ่า
ซึ่งปัญหามันจะอยู่ตรงนี้ ผมว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบการศึกษาบ้านเราเลย ที่ผมเคยเจอที่ผมอยู่กับมันมาหลายปี
แต่ถ้าพี่พูดเรื่องนี้ขึ้นมามันจะดราม่ายาวนะครับ
มันไม่ใช่มันไม่ได้ดราม่ายาวขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความด้วยสิ่งที่เห็นในฐานะที่เราเป็น developer ด้วย
อืม
developer คนหนึ่งที่ตามหาคนมาทำงาน
ครับ
ตอนนี้ผมรับสมัครคนมาหลายชาติแล้วยังไม่มีใครสมัครกับผมเลย
อืม
ซึ่งเงินเดือนก็เยอะแต่ว่าพอเราเอา
สนใจงานพิธีกรไหมฮะ
อย่าง
เดี๋ยวผมไป
พอเราเอาพื้นฐานจริงๆเรื่องพวกนี้ไม่ถามเนี่ยครับคือคุณทำงานเนี่ยคุณก็ต้องมีพื้นฐานในเรื่องของทฤษฎีหลักการมันมาบ้าง บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย HTML มันก็แค่ภาษาพื้นฐานธรรมดา แต่ว่าอย่าลืมว่าทุกวันนี้มันมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่แค่เกมแอปพลิเคชัน มันคือฝั่ง SEO ทำ Optimization ทำเว็บให้คนตาบอดดูได้ robot ดูได้ HTML5 มันมี Semantic Tag เขาเรียกว่า Semantics เข้ามาแค่นั้นเองในเชิงงานวิจัยและพัฒนา ทีนี้เนี่ยในฐานะที่เราเป็นคนพัฒนา เราก็ควรที่จะไปนั่งไล่มาว่าเฮ้ยโครงสร้างที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม
HTML4 4 นะครับ มีแยกหมวดหมู่ให้กับภาษาเนี่ยสองอัน คือ inline element กับ block element พอเป็น HTML5
มันคืออะไรครับ
คือ ไม่อันนั้นไม่ต้องไปสนใจมัน
โอเคงั้นเราลืมมันไปนะฮะ
ครับแต่พอเป็น HTML5 เนี่ยมันมีตั้ง 15 หมวดหมู่ 7 กลุ่มพฤติกรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ที่ผมอยากจะให้คนพัฒนาจริงศึกษาแล้วก็รู้ ถ้าคุณรู้ว่าเอ้ยไอ้เรื่องพวกนี้มันอยู่ในหมวดหมู่ไหน คุณก็จะเห็นว่า element ต่างๆเนี่ย คุณจะเลือกใช้ได้ยังไงคุณจะไม่เอาไปใส่มั่วคุณจะไม่เอา P ไปใส่ใน span คุณจะไม่ทำเด็ดขาดเพราะว่าคุณรู้ทฤษฎีมันอันนี้คือสิ่งที่ขาดแล้วก็หายไป
อ๋อทฤษฎี basic ของการประกอบร่าง
ใช่ครับ
HTML
ใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่ขาดและหายไปนั่นคืองานที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้คือรับจ้างเป็นที่ปรึกษาตามบริษัท
อ๋อ
นะครับ
คือไปไล่เกรดให้เขา
ไล่สอนใช่ไปไล่ไม่ครับไปไล่สอนคนในออฟฟิศก่อนอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเห็นภาพว่าอ๋อมันเป็นกันทุกที่เป็นกันทุกบริษัทบริษัทใหญ่ๆบริษัทเล็กๆเพราะฉะนั้นผมก็เลยหันหาอาจารย์ว่าผมฝากหน่อยนะครับอาจารย์
ครับผม
นะครับคือ
รบกวน อันนี้เขาเรียกเป็นการโยนเผือกร้อนนะฮะ
ไทย ใช่ครับคือผมก็ไทยซีก็ได้แค่ส่วนหนึ่งจะสังเกตว่าเว็บผม ถ้าใครเคยเข้าไปผมจะพูดแต่เรื่องของทฤษฎี มันจะไม่มีเกรียนไม่มีคอมเมนต์เพราะว่าเขาไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงไม่อ่านไม่รู้เรื่อง ผมก็งงๆคือมันไม่มีเกรียนไม่มีคอมเมนต์เลยช่วงแรกก็จะมีไงช่วงที่เหมือนที่กระปามทำ
อันนี้เห็นด้วยนะ
แม้แต่เกียร์ยังเกียร์ไม่ได้
เอา โค้ดมาก๊อปวางแล้วก็ทำไม่ได้แล้วมีคนส่งอะไรนะช่วยพี่คะช่วยทำการบ้านให้หน่อยค่ะพรุ่งนี้ครูจะส่งอะไรเงี้ยช่วงมีแต่ช่วงหลังนี่เจอบทความปราบเกรียนเข้าไป
อ่า
ตอนนี้คนอ่านแทบจะไม่มีแล้วครับ
ครับผมคือล่าสุดนี่มีคนเข้าหรือเปล่าฮะ
ยังมีครับเข้าไปดูมิวสิกวิดีโอ
โอเคครับนี่เว็บอะไรนะตกลง
ผมจะเริ่มผันตัวเองไปเรื่อยๆเริ่มแบบยิ่งเขียนไปก็ไม่มีคนอ่านอะไร
ส่วนถ้าเกิดใครจะส่งการบ้านให้สาวๆอะไรส่งการบ้านให้ปาล์มทำให้นะฮะก็ส่งรูปไปด้วย
นั่นแหละครับที่จะฝากนะครับในเรื่องของพื้นฐานทฤษฎีไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ตามอันนี้ที่เรายังขาด
แล้วอย่าง CSS เวอร์ชัน3มันมีความสามารถที่มาเพิ่มขึ้นเพื่อเกื้อหนุน HTML5 ไหมฮะ
มีครับในส่วนของเรื่องของ 2D 3D
2 มิติ 3 มิติ
ใช่ครับอันนี้เพิ่มเข้ามาแล้วก็ในเรื่องของถ้าจะเป็น selector ก็จะมีความสามารถมากยิ่งขึ้นนะครับคือเราบางคนอาจจะยังงงๆว่าเฮ้ยมันทำงานกันยังไง CSS เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่คอยเอาไว้เชื่อมกับ HTML คือ selector นะครับเอาไว้เชื่อมกันแล้วก็ คุณจะสั่งงานอะไรคุณต้องเขียนมันก่อน selector เนี่ยสำคัญที่สุดแต่ selector ตัวหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนใช้มันบ่อยมากคือ class CSS มี selector ประมาณ 20 กว่าอันใช้อยู่อันเดียว ทั้งที่ 20 อันก็ใช้ได้กันหมดใช้อยู่อันเดียว class ก็เลยเต็มบ้านเลยทีเนี้ย
ก็ข้างบนเขาก๊อปมาอย่างนั้น
นั่นแหละครับสิ่งที่เขาบอกคือ copy แล้วก็วางนะก็วนแบบเรื่องเดิมแล้วก็มันจะมีในเรื่องของ ความสามารถในส่วนของติดต่อกับ user อะไรต่างๆทำเอฟเฟกต์เนาะคือมี transition คุณจะย้ายกล่องจากนี่มาตรงนี้เมื่อก่อนมันก็ปึ๊บมานี่เลยแต่ตอนนี้มันเพิ่มเวลาได้ว่าอ๋อจากนี่ย้ายมานี่คุณจะเห็นว่ามันวิ่งมา
อ๋อหน่วงเวลาได้ให้มันมีเป็นแอนิเมชันนิดนึง
ใช่ อันนี้มันมีแอนิเมชันได้แต่ตอนนี้เขาไป CSS 4 กันแล้วนะครับ
อ้าว เอากลับบ้านกลับบ้าน
ผมก็มีปัญหา นั่นแหละครับแต่ว่าเหมือนเดิมครับเหมือนเรื่องของ HTML มันมีวิธีการศึกษา มันมีแนวทางให้ศึกษา มันมีหมวดหมู่ มันมีอะไรยิบย่อยให้หมดเลย มีทฤษฎีว่าคุณต้องปฏิบัติตาม 1 2 3 4 5 6 7 นะ แยกกันออกเป็นหมวดหมู่ไป แต่ว่าของเรานี่ยังไงนะคุณประปานเข้าไปแล้วก็ก๊อปมา ไม่กล้าแก้ด้วยนะกลัวมันผิด
เออ
นะครับไม่กล้าแก้ด้วย แล้วก็ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่บ้านเรามันไม่ไปไหนคือเข้าไปเอาโค้ดผมขอเรียกว่าฝรั่งเรามา แล้วก็ ไอ้ plugin อะไรต่างๆที่มันเขียนบางคนเขียน CSS ห่วยมาก เราก็ก๊อปมาอย่างนั้น คือฝรั่งมันก็ไม่ได้เก่งทุกคนนะครับ แต่ว่ามันทำงานได้
อ่า
เราก็ไม่กล้าแก้ แต่ถ้าผมจะไปเอามาผมก็ต้องมาแก้ให้มันเป็น semantics ก่อน
อืม
ยังมี SEO ก่อน ใส่เพิ่มความสามารถเข้าไปก่อนแล้วค่อยเอาไปปล่อยได้ แต่ว่าบางคนใหม่ๆเนี่ยผมเจอเลยนะครับ คือไปก๊อปมาไม่กล้าแก้กลัวมันพัง
อ่า
อันนี้คือปัญหาปัญหาหนึ่งเราก็เลยไม่ได้ไปไหนนะครับ
โอ้
พื้นที่ที่จะได้เรียนรู้ดีที่สุดสำหรับการทำงานไปนู่นเลย